สวัสดีครับพี่ๆพบกันแต่เช้านะวันนี้ก็มาส่งมอบรถให้กับพี่ยุนะฮะ จอดรอเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เพิ่งไปเติมน้ำมันมานะครับไป อ่าไปซื้อน้ำมันใส่แกลลอนแล้วก็มาเติมให้กับพี่ยุนะครับเพื่อ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการส่งมอบแต่เช้านี้แล้วก็ทำการส่งมอบตัวรถนะพร้อมแนะนำวิธีการใช้งานรถต่างๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Art Channel นะครับนะทางช่องทางนี้แล้วก็ ทั้งสองช่องทางเลยเพราะนี้เราลิงก์กันระหว่างอ่า YouTube กับ Facebook นะครับก็ สำหรับพี่ท่านใดที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะทักหาได้เลยอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมยอดขายหนึ่งที่สี่ปีซ้อนนะครับศูนย์เก้าแปดสี่ห้าหนึ่งหกหกหนึ่งนะวันนี้เช้านี้ก็ เดี๋ยวเราส่งมอบรถของพี่ยุกันนะครับจอดอยู่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้พี่ยุกำลัง ขึ้นรถมานะเพราะว่าลงเครื่องนะฮะมาบินจาก ต่างจังหวัดนะครับบินจากต่างจังหวัดเพื่อมารับรถที่โชว์รูมเราเลยนะแต่ว่าอาร์ตก็จะพามาอัปเดต รถหล่อๆกันก่อนนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเราอัปเดตรถข้างในโรงแต่งกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูด้านนอกโรงแต่งกันนะกับรถยนต์ เรนเจอร์และเอเวอเรสต์นะครับตอนนี้ก็ยังหารถให้กับ คุณหลินให้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวที่เป็นรุ่น เกียร์ออโต้แบบ cab เนี่ยยังหาไม่ได้แต่มีเฉพาะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะเดี๋ยวพามาดูเกียร์ธรรมดา นะฮะตัวเกียร์ธรรมดาที่เป็น cab นะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับตัวนี้ เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้ก็เพิ่งไปจัดการ ทำเสริมความหล่อมาด้วยการใส่ชุดรถตู้ทึบเหล็กนั่นเองนะครับเพราะว่ารถยนต์ Ford เนี่ยนะครับตัว cab เนี่ย นะ เขามีพื้นที่ในการอ่าเขาเรียกว่าบรรทุกนะครับพื้นที่บรรทุกด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าอ่าซุ้มล้อเนี่ยค่อนข้างเล็ก ซุ้มล้อเขาเล็กนะครับพอซุ้มล้อเล็กเนี่ย นะพอซุ้มล้อเล็กปุ๊บมันทำให้พื้นที่ใช้สอยในกระบะเนี่ยครับมันก็กว้างขึ้นแล้วก็ ด้วยช็อคอัพที่มันอยู่นอกแชสซีนะครับมาทำให้พื้นที่ของซุ้มล้อตรงเนี้ย นะครับมันเหลือน้อยลงเนี่ยฮะ พื้นที่ซุ้มล้อตรงเนี้ยที่มันไปอยู่ข้างในกระบะนะครับมันทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยกว้างขึ้น <coughs> ขอไปครับ มันเลยทำให้ ในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้สอยของพื้นที่ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขึ้นนั่นเองนะครับคันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาหก speed นะเกียร์ manual นั่นเองหก speed นะในรุ่นตัว Cab Open Cab นั่นเองนะครับพี่ๆเนาะแต่ของคุณหลินเนี่ยอยากได้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย เราหาให้ยังหาให้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้โรงงานอ่ายังไม่ได้เข้าสู่รายการผลิตเลยนะสำหรับตัวรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัติที่เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับตอนนี้จะมีแต่ เอ็กซ์ แอล Plus ที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัว Open Cab นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็เอามาไว้สำหรับขนเงินขนทองนะ ก็ยังมีให้จับจองได้อยู่นะครับสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองนะครับพี่ๆนี่นะ แต่ว่าถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยตอนนี้ถ้าเป็น สี่ ประตูถ้าเป็นส่วนใหญ่เนี่ยครับเป็นตัว สี่ ประตูเป็น Double Cab เอ็กซ์ แอล เอส นะครับตอนนี้มีรถเลยนะครับ หลายสีนะสีเทาดำนะ สีต่างๆนะครับสีขาวนะสีขาวก็มีสีขาวก็จอดรออยู่แล้ว นะครับหรือพี่ท่านใดที่สนใจรถ พิเศษ รถงบพิเศษนี่เลยครับพี่ๆนะ รถงบพิเศษเป็นในส่วนตัว Everest นะครับ Everest Titanium ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะเป็นรถ test drive นะครับสีดำนะครับส่วนลด สองแสน นะนะพี่ๆท่านใดที่สนใจแจ้งอาร์ตได้เลย หรืออยากได้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้อ Wildtrak วี หก ครับ มีสองคันนะส่วนลด สองแสนเหมือนกันนะครับส่วนลด สองแสนเหมือนกันลองทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งสี่ปีซ้อนนะครับ Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ วี ซิกซ์ Turbo นะครับ นะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ แรงม้าแรงบิดเต็มกำลังเลยนะครับสองร้อยห้าสิบแรงม้าหกร้อยนิวตันเมตรกับการระบบการขับขี่แบบ โฟร์ เอ นะนี่เลยครับ นะมีสองคันนี้คันหนึ่งนะแล้วก็คันโน้นอีกคันหนึ่งนึงครับ จอดเหลืองๆนู่นเลยนะสำหรับพี่ท่านใดที่สนใจก็ทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตรถที่พี่ที่แต่งรอส่งมอบกันนะครับก็มีเมื่อกี้นี่นี่คือ เอ็กซ์ แอล Plus นี่คันนี้นะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ รุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ รถอ่าสำหรับเป็น ขนเงินขนทองวัยรุ่นสร้างตัวได้นะครับสำหรับคันนี้เลยเป็น low cab นะฮะ ไฟหน้าจะเป็นหลอดฮาโลเจนทั้งหมดเลยนะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟถอยไฟสูงไฟต่ำทุกหลอดเป็นฮาโลเจนจะไม่มีไฟตัดหมอกนะรุ่นนี้นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกนะ ตัวนี้ก็เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นเกียร์ manual หก speed นั่นเองนะครับสำหรับพี่ท่านใดที่สนใจอยากจะมาทำแบบตู้ทึบแบบนี้นะติดต่อได้เลยนะครับพี่ๆนะ นี่ นะครับเอาไว้สำหรับใช้ในเรื่องของธุรกิจเชิงพาณิชย์ต่างๆนะบอกได้เลยนะพี่ๆนะนี่ มีจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยนะพี่ๆเนาะเอามาดูคันอื่นๆบ้างนะครับคันนี้เป็น Everest นะ Everest รุ่นสปอร์ตนะครับ Sport Package นะครับของเรา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท กับงาน wrap นะครับนี่ครับทำสีรถให้เป็นสีดำด้านนะ นะครับปกติรถคือเขาสีดำแหละแต่เป็นงาน wrap ฟิล์มด้านนะครับ ฟิล์มเราจะมีสองแบบนะฟิล์มนะก็มีฟิล์มใสกับฟิล์มด้านนั่นเองงานนี้ทำเป็นสีดำด้านทั้งคันเลยนะครับเพื่อเขาเรียกว่าคุมโทนตัวรถนะครับคุมโทนตัวรถให้มันดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เก็บหมดเลยนะนี่ครับสเกิร์ตหน้าก็เป็นดำด้านตัดกับดำเงานะครับนะแล้วก็ชุดกระจังหน้าเป็นของ Raptor สีดำด้านนะครับ ไฟ Matrix เอ่อไฟ reflector แอล อี ดี ตัวขับสองนะครับตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตอยู่แล้วนะครับล้อแม็กของสปอร์ตก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่เลยนะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะสำหรับตัว สปอร์ตนะครับคันนี้ก็เป็นงาน wrap สีนะยังไม่ได้ทำการเพิ่มเติมเลยก็มีใส่ชุดสเกิร์ตรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับนะเหลือเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางนะครับจัดส่งนิดหน่อยก็หล่อแล้วนะครับเนี่ยครับตัวเอเวอเรสต์เรานะเอเวอเรสต์เรานะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะ สนใจทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับกับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะศูนย์เก้าแปดสี่ห้าหนึ่งหกหกหกหนึ่งนะครับทักมาพูดคุยกันได้เลยกับตัว Ranger หรือ Everest นะครับมีทุกรุ่นเลยนะครับจะสั่นๆนิดนึงเนาะดูเหมือนสั่นๆนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ใส่มาให้สั่นมาเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดตอนช่วงกลางวันให้อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ตอนเช้าก็เดี๋ยวเตรียมรอส่งมอบนะนี่เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกันไปก่อนนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกันไปก่อนนี่เลยนะครับ รถที่จะเตรียมแต่ง กันอีกรอบนะครับเราส่งมอบเดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งที่เป็นในส่วนตัว เมื่อเช้ามามีพี่ท่านหนึ่งทักเข้ามาเนาะกับงานแต่งชุด body นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะนี่เลยครับ มีคันหนึ่งจอดรอส่งมอบอยู่นะนี่ครับผม body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เนี่ยจัดทรงหล่อมากเลยนะ นี่งบประมาณ สี่แสน ถ้าคันนี้นะครับไม่ได้ยกออฟโรดอะไรแต่ว่าก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับใส่ชุดเหล็กรอบคันนะ งานแต่ละอย่างเป็นตัวท็อปหมดครับไม่ว่าจะเป็นชุดเหล็กนะครับ roll bar นะ เป็นงานตัวท็อปหมดเลยนะครับบันไดไฟฟ้านะครบทุกอย่างเลยนะครับงบ งบ สี่แสนห้าหมื่น นะพี่ๆนะหล่อๆแบบนี้เลยนะ จัดเต็มนะจัดเต็มบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับพี่ๆนี่ท่อคู่นะครับ พร้อมด้วยตัวกันชนท้ายพร้อมห่วงลากจูงบอกปากนกแก้ว ท่อปลายคู่ออกคนละข้างของ เจ ที ซี Titanium นะครับ ล้อแม็กขอบยี่สิบสองนะ roll bar จาก Hamer นะครับ roll bar จาก Hamer นะพร้อมชุด body kit นะครับเป็นของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะครับนี่ทรงหล่อๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะสนใจทักมาพูดคุยกับอาร์ตได้เลยนะอาร์ตมี รูปแบบการตกแต่งแบบนี้ให้ดูเยอะมากมายนะครับ นี่เลยนะ body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับแต่คันนี้ไม่ได้ยกสูงนะเป็นทรงเดิมนะครับเป็นทรงเดิมนะนี่ หล่อมากหล่อมากนะ หล่อมากๆเลยนะถ้าพี่ท่านใดสนใจก็ทักมาพูดคุยกันได้เลยนะ กับการตกแต่งรถ body แบบนี้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัว Everest ก็มีนะอย่างคันนี้นี่ Everest นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะก็เซ็ตช่วงล่างเรียบร้อยแล้วครับล้อแม็กจาก Wake นะครับ แล้วก็ยาง Toyota Open Country นะครับ แม็ก Wake วี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่งนะแล้วก็ชุดโหลดจาก Profender นะจัดส่งมาเรียบร้อยแล้วเหลือแค่เก็บนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ ติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อยแล้วนะครับติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อยหมดแล้วนะ การในที่นี้คันหนึ่งนะเป็นงาน wrap นี่สีซาตินนะครับนี่ สีเทาซาตินนั่นเองแล้วก็ติดชุด ในส่วนของตัว คิ้วล้อของงาน Raptor เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับตัวนี้คือ Stormtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะนี่เลยครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอ่ะเดี๋ยวสักช่วงประมาณนะครับช่วงประมาณ สายๆหน่อยนะครับสายๆหน่อยบ่ายๆหน่อยเดี๋ยวจะพามาไลฟ์สดชมรถอีกทีนึงนะเพราะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่านะมีไลน์เด้งเข้ามาแล้วว่าพี่ยุกำลังเดินทางใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวไปเตรียมส่งมอบให้กับรถพี่ยุดีกว่านะครับแล้วก็พี่ท่านใดที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องโทรแจ้งข่าวให้กับพี่หลินด้วยว่า รถยังไม่ได้เลยนะครับน่าเสียดายมากเลยตอนนี้เนี่ยก็คงต้องรอคิวกันต่อไปครับรอคิวกับการ จองคิวรถยนต์ฟอร์ดนะครับ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะครับตัวแคปนะครับสำหรับพี่ท่านใดสนใจก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับอาร์ตพระนครยูโรเกษตรนวมินทร์นะศูนย์เก้าแปดสี่หนึ่งหกหกหนึ่งเจอกันในไลฟ์หน้าตอนนี้สวัสดีครับ